สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับพบกับผมแพ็คสารพระเครื่องครับวันนี้นะครับจะมาชี้ตำหนิจุดตายจุดจ่ายตังของพระนาคปรกพิมพ์ใบมะขามหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีหรือเราเรียกกันง่ายๆคือปกมะขามนั่นเองนะครับ นี่ครับปกมะขามของหลวงปู่โต๊ะนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปเข้ารับชมกันนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับเมตตาช่วยกดหัวใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับปกมะขามหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับจัดสร้างขึ้นในปี 2521 นะครับปลุกเสก3ไตรมาสองค์ที่ถืออยู่นี้คือเนื้อทองแดงนะครับ มาครับ ก่อนอื่นนะครับที่เราจะดูกันก็เหมือนเดิมนะครับแม่พิมพ์นะครับผมอาจจะเล็กนิดนึงนะครับจำแม่พิมพ์ให้เป็นหลักนะครับนี่ครับ สามารถแคปไปได้นะครับ แม่พิมพ์พระต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับและพิมพ์หลังนะครับ นี่ครับตัวหนังสือและยันด้านหลังเป็นยันนะมหาเศรษฐีด้านล่างเขียนคำว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับ มานะครับ เมื่อเราดูแม่พิมพ์เสร็จแล้วนะครับอันดับต่อไปที่เราจะดูนะครับ นี่ครับองค์พระต้องไม่บวมนะครับ ของเก๊มันจะบวมๆเลยนะครับพี่ๆพิมพ์มันจะบวมนะครับ นี่ครับ นะครับด้านข้างมีกระแสโลหะนะครับเห็นไหมเอ่ย กระแสโลหะก็อย่างที่ผมเคยบอกนะครับกระแสโลหะคือวิ่งอย่างนี้นะครับขีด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 เป็นศาสตร์การศาสตร์กระจายของเนื้อโลหะจังหวะปั๊มนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ถ้ามาอย่างนี้นะครับมีโอกาสแท้สูงเลยนะครับ นี่ครับ เรามาดูด้านหลังครับ นี่ครับยันนะ ตัวหนังสือหลวงปู่โต๊ะครับขีดข้างๆตรงนี้ผมส่วนตัวนะครับว่าเป็นจุดพิจารณาเก๊แท้ได้ดีนะครับ สุดท้ายนะครับเรามาจบที่ตัวตัดนะครับที่เห็นไหมครับตัวตัดเนี่ยเขาจะเป็นตัวตัดเดียวกันเลยนะครับ เห็นไหมเหมือนกันไหมครับ นี่ครับ ลำบากนิดนึงนะครับพระองค์เล็ก นี่ครับพี่ๆดูตัวตัดครับ นี่ครับ ตัวตัดเหมือนกันเลยนะครับเห็นไหมเอ่ย นี่ครับจะฉีกออกข้างล่างอย่างนี้เหมือนกันด้วยครับ เรามาดูด้านล่างครับ นี่ครับ เหมือนกันไหมครับ ตัวตัดเป็นแบบนี้เลยนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับมา นี่ครับตัวตัดอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับเหมือนกันเลยนะครับ อย่างนี้มาเนี่ยแท้ดูง่ายเลยนะครับ สุดท้ายเนี่ยครับก็ต้องฝากติดตามทุกช่องทางนะครับไลฟ์สด เพจ Facebook แพ็คสารพระเครื่อง FC นะครับ YouTube แพ็คสารพระเครื่อง FC และ TikTok แพ็คสารพระเครื่อง FC นะครับใครมีอย่างนี้นะครับ ยินดีรับเช่านะครับ ตั้งแต่หลักหมื่นบวกลบนะครับ แล้วแต่ความสวยนะครับ ยังไงก็ส่งรูปภาพมาได้นะครับ ทาง Inbox เพจ Facebook แพ็คสารพระเครื่อง FC นะครับ หรือ โทร 0959605309 ครับ ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ